You go, I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายณัฐกิจปิ่นม่วงครับ
ผมนายชนะกันกำบุรีครับ ตอนนี้เราอยู่กันฝั่งตรงข้ามวัดคูหาสวรรค์ครับ เราจะพาไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านเพลินๆครับเชิญตามมาได้ครับ
เชิญเลยครับผม
On a cold winter morning, in the time before the light, in flames of death's eternal rain, we ride towards the fight. When the darkness is falling down and the times are tough, alright, the sound of evil laughter falls around the world tonight. Fighting high, fighting on for the steel through the wastelands evermore. The scattered souls will feel the hell that is wasted on the shores. On the blackened flames in hell's domain, we watch them as they go. In fire and pain, now once again we know. So now we fly, yeah, we're free before the thunderstorm. On towards the wilderness, our quest carries on. Far beyond the sundown, far beyond the moonlight, deep inside our hearts and all our souls. So far away, we wait for the day, for the lights also wasted and gone. We feel the pain of a lifetime lost in a thousand days. Through the fire and the flames we carry on.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านเพลินๆกันนะครับ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อมดค่ะ
อ๋อแล้วจุดประสงค์ในการเปิดร้านนี่ อะไรครับ
จุดประสงค์ที่เปิดร้านก็คือว่าตอนแรกพี่ทำงานออฟฟิศนะคะต้องบอกก่อนแล้วทีนี้พอมีเจ้าตัวเล็กก็เลยอยากทำงานหรืออะไรที่อยากเลี้ยงลูกได้เองอะค่ะก็เลยออกมาหาอะไรทำเอง
อ๋อครับ
พี่มดเปิดร้านมาได้นานกี่ปีแล้วครับ
เริ่มเปิดมาเมื่อตอนต้นปีอะค่ะก็คือตอนนี้ได้ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ3 เดือนกว่า
พี่มดครับลูกค้าส่วนใหญ่ของพี่มดนี่เป็นประเภทไหนครับวัย
ว่าส่วนใหญ่แล้วพี่จะเน้นวัยทำงานนะคะที่เขารักสุขภาพอะไรแบบนี้มากกว่า
ครับผม อ๋อ
พี่มดเปิดร้านประมาณกี่โมงครับ
ถ้าหน้าร้านจริงๆอะค่ะจะเปิดประมาณ10 โมงค่ะถึงประมาณสัก1 ทุ่มแต่ส่วนใหญ่แล้วพี่ก็จะขายออนไลน์อะค่ะแล้วก็เน้นส่งให้ลูกค้าเองมากกว่า
พี่มดนี่เปิดปิดวันไหนบ้างครับผม
เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเปิดแค่เพราะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์จะหยุด
อ๋อครับ
รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่อะครับ
รายได้ต่อเดือนก็คือหักทุนหักทุกอย่างแล้วอยู่ที่ประมาณ10,000 บาทอะค่ะ
ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่าร้านเพลินๆนะครับ
น้องเพลินเพลินเป็นชื่อลูกสาวค่ะลูกสาวชื่อน้องเพลินทีนี้ก็เลยว่าพอถ้าเป็นทำเพลินเพลินอะไรเงี้ยมันก็ดูน่ารักดีเวลากินน้ำส้มพี่ก็แบบเออกินเพลินเพลินดีอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อนี้
อ๋อ
พี่มดมีช่องทางในการติดต่อทางไหนบ้างครับ
ช่องทางในการติดต่อในการสั่งน้ำส้มนะคะก็จะมี2ช่องทางก็คือจะเป็น Facebook นะคะชื่อของพี่เลยก็คือจะเป็นสิริวิภาค่ะ SIRIWIPHA นะคะกับอีกช่องทางหนึ่งคือเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0878500146 ค่ะก็คือรับออเดอร์2ช่องทางเลย
ครับผม
งั้นก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณ
ได้ขอบคุณ
สวัสดีครับผม
ครับ
ค่ะ